ที่ขาดด้านบนนะครับ ให้คะแนนมีกฤษณัทบุญญาติชัยยุทธขำนเรศแล้วก็ศาสตราสุภาใสครับ
ประมาณปี2ปีได้แล้วครับวันนั้น
เคยเจอกันมาแล้วครับ
นักสู้จากชัยภูมิซ้อมอยู่จรัญ34ครับเพชรยินดีอะคาเดมี่
3 ยกนะครับคาทัศ รางวัลจากคาทัศน์แหละครับรางวัลคนแพ้หัวใจไม่แพ้ครับคาทัศน์จะมอบให้ 3,000 บาทเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้กลับมาเป็นผู้ชนะในวันหน้าอนุมัติง่ายทุกอาชีพ
ส่งมวยไปร่วมทำการแข่งขันนี่อย่างน้อยๆจะกับเดือนหน้าโพจังหวัดปัตตานี
แล้วครับล่องใต้ไปที่นั่นครับ
นี่ส่วนดีเซลลี่ โอ้ยขวาแรงเลยครับ โต้คืนครับ
เริ่มจะมีเจ็บๆเริ่มจะมีตามเจาะล่างไปครับเตะขวาขึ้นมาขวาเจาะ
โอ้ยนี่ครับถือว่าแชมป์เส้นใหญ่ด้วยกันทั้งคู่ หมดยก ไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงบีออกไซด์นะครับถือบาทให้เข็มละ500 บาทด้วยครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านในห้างวินัยวีระพุทธ
ที่15 กุมภาพันธ์นะครับยกนี้ยกที่โต้เน้นๆครับ
แข้งขวาจับได้จับได้เกี่ยวแล้วก็ดีครับโต้คืนด้วยแข้งขวา
โอ้ยนี่ครับโอ้โหขวาไปดีเซลเล็กดีเซลเล็ก
โอ้โหไม่เลยครับเนี่ยครับมาแข้งของเพชรไพลินยัดเข้าไปบริเวณเอาหมัดมา
ต่อเล็งๆหาช่องขวาเตะเจาะล่างเตะซ้ายขึ้นมาจับได้เกี่ยวได้เตะ
เลยนะครับโอ้โหแล้วแจ้งครับถ่ายทอดสดจนครบ5ยกรู้ผลด้วยนะครับโอ้ครับดีเซลเล็ก มาไม่สนครับเพชรไพลินเพชร
นี่แหละครับเป็นเหตุผลที่ภาคที่2โอ้ยเตะเม็ดนี้
555จากโตโยต้าเคมอเตอร์ขอบคุณ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชน True 5 ดาวสร้างงานสร้างอาชีพโทร 028008000 บริษัท CP เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิพร้อมด้วยเจียไต
2ครับเพชรไพลินกับดีเซลเล็ก123 ปอนด์ครับนี้ยังเหลือยังยัดกันอยู่ครับ
มาเน้นกัน
ขยับโอ้ยขวาไปเพชรไพลินดีเซลเล็กนี่ครับ ขวางไว้
ไว้ก่อน ยึกยึกยักยักเอาเตะซ้ายเจอแข้งบีบไว้
โอ้โหนี่ครับศึกเพชรยินดีโปรโมเตอร์โบ๊ทมานี่ขนาด rematch แก้มือมันแบบนี้มันแบบนี้เดินด้วยนะคุณออส
มันเข้มข้นเหลือเกินครับพลาดนิดเดียวก็ไม่ได้ครับ ดูไม่ออกอ้าวเกี่ยวคืนด้วยแข้งขวาแม่เอาแม่หลักไปเหมือนกันนะครับดีเซลเล็กแข้ง
จอนโทรที่ 0860 ตอง2ตอง8ขอบคุณอุปกรณ์มวยไฟเตอร์อุปกรณ์มวยไฟเตอร์โดยในหัวมินนครคุณสุเมธซื่อสัตย์ตบ
ยินดีอะคาเดมี่ครับจะเป็น
ยอมครับเดินเข้าหาต่อเวลายังเพชรไพลินเลยครับซ้ายหน้าคอยกัน
พกของหนักของแรงแหละครับ โอ้โหแต่ดูมาเพชรไพลิน มาประเภท
ดูครับยังหาจังหวะออกไม่ได้ครับหมัด 1-2 มา
โต้งปลาจีนครับเอาชนะคะแนนดีเซลเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่ไปแบบสนุกเลยครับ